ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ย I mean after all story is over ช่วงเวลาที่เหงายอมรับว่าฉันคุยกับคนอื่นอยู่บ้างแต่ไม่มีใครสามารถแทนที่เธอได้เลยก็เพราะไม่มีใครเหมือนกันมันเลยแทนเธอไม่ได้ร้องไห้แทบตายแต่ยังไงเธอก็ไปหาคนเหมือนเธอฉันคงหามันไม่ได้บอกกับตัวเองฉันไม่น่าไปไว้ใจเพราะไม่มีใครเหมือนกันมันเลยแทนเธอไม่ได้ร้องไห้แทบตายแต่ยังไงเธอก็ไปหาคนเหมือนเธอฉันคงหามันไม่ได้บอกกับตัวเองฉันไม่น่าไปไว้ใจ จากความเศร้ามันเปลี่ยนแปลงเป็นเงินได้ฉันคงรู้ที่สุดมันใช่ไม่หมดจนที่ได้เธอบอกกับผมว่าผมจะเจอคนที่เข้าใจคนที่รักผมทำไมมันจึงเป็นคุณไม่ได้ I don't wanna cry tonight ชีวิตมันจะเดินต่อไปมองชีวิตไม่ใช่ว่าใจผมเป็นอะไรไม่กล้าเชื่อใจไปคุยกับใครอีกแล้วฉันไม่เชื่อในความรักอีกต่อไปแล้ว I mean after all story is over ช่วงเวลาที่เหงายอมรับว่าฉันคุยกับคนอื่นอยู่บ้างแต่ไม่มีใครสามารถแทนที่เธอได้เลยทุกคนล้วนแตกต่างกันหมดและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันจึงหาคนที่มันคุณไม่เจอ เธอเราก็ไป ก็เพราะไม่มีใครเหมือนกันมันเลยแทนเธอไม่ได้ร้องไห้แทบตายแต่ยังไงเธอก็ไปหาคนเหมือนเธอฉันคงหามันไม่ได้บอกกับตัวเองฉันไม่น่าไปไว้ใจเพราะไม่มีใครเหมือนกันมันเลยแทนเธอไม่ได้ร้องไห้แทบตายแต่ยังไงเธอก็ไปหาคนเหมือนเธอฉันคงหามันไม่ได้บอกกับตัวเองฉันไม่น่าไปไว้ใจ
พวกกู clan PS มึงคงรู้จักพวกกูกันดี พวกกูนี่แหละคือ MVP และกูต่อให้พวกมึงใช้ PC พวกกูนี่แหละคือราชสีห์ระวังตัวด้วยเดี๋ยวหัวมึงแตกฟรี แล้วอย่ามาร้องให้มึงพูดดีๆ ถ้ามึงแตกหมดกูจะพูดว่า GG เป็นแค่ชื่อว่าจะเก่งกับคิง เล่นไม่เก่งแล้วบอกว่ากูตัวจริง แต่ที่ไหนได้มึงก็โดนพวกกูยิง clan PS ต่างหากที่ตัวจริง ถ้ามึงมั่นใจมึงก็วิ่งเข้ามาเปิดแต่ถ้าโดนกูยิงมึงอย่าวิ่งหนีตะเลิดมึงสู้ไม่ได้มึงก็ใช้แต่ระเบิดไว้ยิงคนสัตว์ไม่จะมาเปิดคอนเสิร์ตมึงขว้างมาก็ไม่โดนกูหรอกพวกกูจะเจ็บมึงขาหลอกถ้าจะทำอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบถ้าไม่อย่างนั้นมึงจะตายในหมอกเดี๋ยวกูยิงหัวพวกมึงแตกหมด4 รุม 1มาดีสักกูให้หมดถ้ายิงโดนหัวแล้วพวกมึงอย่าเป็นศพถ้ามึงฟังไม่ทันไปเอาสมุดปากกามา